ปล่อยข้าเจ้านะ
รำคาญมากๆเนอะ
ไม่ใช่คนดีนะ
น้องอย่าเจ้าแง่แสนงอน
ปล่อยข้าเจ้าเนอะ
ปล่อยนะ
พี่ตาม เจ้าหล่อนเพราะรัก
โอ๊ย
ไม่คิดใจใคร ใส่ หลัก
ปล่อยนะเอ้ย
จะขอรัก แม่หล่อน
อึกอัก เขา รักมัน นี่จงอย่าหวัง มือไว้ เอ๊ะ บอกให้ปล่อยให้ ถอยไปเป็นอะไร จงหลีกไกล เสียก่อน ปล่อยนะ
ไม่ได้เล่
พี่เจ้า
ต้องใช้กล
โอ๊ย
ปลายบัวเป่ามนต์คาถา
มันอึดอัดเนอะโอ๊ย ตัวใจอ่ะ โอ๊ย
เขาไม่เล่นของ
เหม็นขนาดเลย เหม็นขนาดหนักเลย
มันเสียวถึงสวงดวงรา
ไม่เป่าคืน
แล้วให้ดังชีวา พลิ้ววน น้ำก็เคลิ้ม รำไม่ขัด
เจ้าอย่าสลัด ตัดร้อน ไม่กลับแล้วใช่ไหม
ป้าก็เจ้าไปโฮมบ้านเนอะ
หวังปิ๊กบ้านแล้วใช่ก่อน